ธาตุแท้ก้าวไกลใจอำมหิต สังเวยชีวิตลิ่วล้อแนวร่วมม็อบม็อบม็อบ สวัสดีมิตรรักแฟนคลับ King-โพธิ์แดงทุกท่าน วันนี้คิงจะมาอัปเดตคดีของรุ้งปนัสยา แนวร่วมสามกีบยุคแรกๆให้ฟังกัน เพราะล่าสุดวันศุกร์ที่ผ่านมา ลุงได้รับสารภาพต่อหน้าศาลแล้วจ้าพี่น้อง ตามข้อกล่าวหาในคดี 112 แต่ก็เป็นเพียงคดีเดียวจากทั้งหมด 20 กว่าคดีที่ลุงจะต้องรับสารภาพ แม้จะได้รับความเมตตาลดโทษ หรือรอลงอาญาจากคดีข้างต้น แต่ก็ไม่อาจหลีกเลี่ยงกฎแห่งกรรมที่ทำเอาไว้กับสถาบันพระมหากษัตริย์ และสิ่งที่สำคัญคิงอยากจะโยงให้พวกเราทราบกันนั้นมิใช่เรื่องการรับสารภาพของลุงหรือขบวนการที่อยู่เบื้องหน้าและเบื้องหลัง เพราะพวกเราต่างทราบกันดีอยู่แล้วว่า เบื้องหน้าก็คือไอ้ทวยไอ้บูดไอ้ว่าวและแกนนำอนาคตหมดพรรคก้าวล่วงทั้งหลาย ส่วนเบื้องหลังก็คือไอ้ไดโนเคซี่ประชาธิปไตยไดโนซอรัสนั่งเป็นฟอสซิลประชาธิปไตยคอยลบหลู่ดูหมิ่นเบื้องสูงอยู่ตลอดแม้จริงๆเลยเชียว แต่คิงก็จะชี้ให้เห็นถึงความเลือดเย็นโคตรอำมหิตของไอ้พวกอนาคตหมดและพรรคก้าวไกลที่มันกระทำกับคนที่มันใช้งานเขาไปรบแทนไปขึ้นเวทีปราศัยแทนพวกมันไปลบหลู่ดูหมิ่นเหยียดหยามสถาบันแทนพวกมันใช้ให้เขาไปดีเบตแล้วก็ตุยคาจอทีวีแทนพวกมันหลายๆตัว ซึ่งช่วงแรกๆก่อนที่พรรคก้าวไกลจะถูกยื่นยุบพรรคมันก็เอาตำแหน่งสสช่วยประกันตัวมาหลายคดีแล้วจ้าพี่น้อง แต่สุดท้ายท้ายสุดพอคนเหล่านั้นถูกดำเนินคดีกันมากๆเข้า ในขณะที่พรรคของมันกำลังจะถูกยุบมันก็ทอดทิ้งเขาทันที ปล่อยให้ไหม้ไปกับน้ำมันไม่คนละทอดกัน ปล่อยให้แกนนำม็อบต่างๆ ต้องเผชิญชะตากรรมอย่างโดดเดี่ยวเดียวเดียว และลองไปไล่ชื่อดูจากคลิปที่คิงเคยทำไว้ก่อนหน้านี้ ชื่อตอนว่า 13 Fugitive 13 อเวจีหลบหนี 112 เข้าไปดูตอนนั้นกันได้เลย แต่ถึงวันนี้ต้องเปลี่ยนเป็น 14 Fugitive แล้วล่ะ เพราะมีไอ้เพนกวินเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งตัว ที่กำลังจะหลบคดีหมายจับนอกจากนี้มันยังปล่อยให้อีบุ้งอดอาหารจนร่างกายไม่ไหวตุยไปซะนี่ ลองคิดดูนะ คนแบบไหนกันวะที่ปล่อยให้พรรคพวกต้องหนีต้องเดียวดายตายเดี่ยว คนแบบนี้เหรอที่จะมาสร้างอนาคตให้กับประเทศ อนาคตของพวกมึงเอง พวกเดียวกันมึงยังทอดทิ้ง สังเวยชีวิตเขาเพื่อเอามาหาแดกทางการเมืองจ้าพี่น้อง แล้วเชื่อคิงเถอะเมื่อถึงวันที่คนในพรรคมันเองถูกดำเนินคดีจนถึงที่สุดต้องรับกรรมเข้าสั่งเต ถ้าพวกมันไม่หนีไปก่อนนะ ทั้งอีไอลักนรกอีลูกเกดชนทิชาและไอโตโต้ถึงวันนั้นไอพวกนี้จะโดนไอถวยไอบูดไอว่าวทอดทิ้งเหมือนกัน ขนาดไอกะทิบูดยังออกตัวล่วงหน้ามาแล้วเลยว่า ถ้าพวกมันรู้ว่าไอ้3ตัวนี้มีคดี 112 ติดตัว มันจะไม่ให้พรรคก้าวไกลส่งมาลงสมัครสสเด็ดขาดเพราะจะทำให้วุ่นวายในอนาคตและกลายเป็นจุดอ่อนให้ถูกโจมตีแม่งยังไม่ดีการเลยสอเขาจะลอยแพพวกเดียวกันซะแล้วเผลอๆหลังศาลชั้นอุทธรณ์ตัดสินคดีไอ้ชัยทวารก็อาจไม่ประกันตัวให้แม่มอีกแล้วจ้านี่ยังไม่รวมถึงการแบ่งชนชั้นวรรณะของบรรดาแกนนำม็อบของมันด้วยนะตอนช่วงที่ยังประท้วงจัดม็อบปราศัยกันไอ้พวกศาสดาทั้งหลายก็แบ่งพรรคแบ่งพวกแบ่งเกตจัดลำดับเด็กเส้นเด็กรับใช้จัดสรรผลประโยชน์ชนิดเหลื่อมล้ำระยำหมากันเลยทีเดียวไม่เชื่อก็ไปดูที่ไอ้กวินแม่งมีเงินในบัญชี60 ล้านส่วนลุงนั้นมีแค่15 ล้านบาทไทยเท่านั้นเองแต่อีกหลายๆคนแม่งไม่มีสักกะบาทจ้าพี่น้องแม่งแบ่งกันไม่ครบนี่หว่าทั้งหมดนี้เป็นแค่กรรมที่เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นประท้วงหาความเท่าเทียมแต่ได้รับความเหลื่อมล้ำจากก้าวไกลประท้วงให้ศาลปล่อยเพื่อนกูแต่ถูกก้าวไกลลอยแพและแล้วมาคิดได้ก็สายไปแล้วล่ะพวกมึงใครที่อยากจะไปเป็นเครื่องมือของไอ้พวกก้าวไกลจงดูเอาไว้ว่ามันทำอะไรเมื่อถึงวันที่ลิ่วล้อหมดค่าไร้ความหมายไม่ตายเดียวดายก็ต้องหลบหนีหนีหนีจ้าพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์หายคิงด้วยนะจ๊ะเจ้านายเอ๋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 ย